หน้าไพ่นะคะก็จะมี น้ำนะคะกรกฎมีนพิจิกนะคะลมเมถุนตุลกุมนะคะไฟเมษสิงห์ธนูนะคะไม่มีธาตุดินนะคะเด่นๆจะเป็นคนวันจันทร์นะคะ High Priestess นะแล้วก็ Hierophant ราศีพฤษภนะคะมีแค่วันจันทร์กับราศีพฤษภนะคะแล้วก็น้ำลมไฟนะคะจากไพ่นะคะ ก็เป็นคนที่อาจจะเป็นตัวเขาก็ได้นะคะ King of Cup ก็จะเป็นพวกแนวคนเจ้าเสน่ห์นะคนเจ้าชู้นะคะคนคลั่งรักนะคะก็เรียกว่าเป็นแนว emotion กุ้งกิ่งนะคะก็สามารถนะคะเขามองไปข้างหน้านะอนาคตนะคะเขาอาจจะหันหลังให้คุณไปแล้วนะคะแต่ว่า สิ่งที่เขาไปมุ่งมั่นเป้าหมายข้างหน้าอนาคตนี่ก็เต็มไปด้วย inspiration แล้วก็มี passion อย่างเต็มเลยนะคะจะเห็นว่าไฟลุกเลยนะคะก็คือมองอนาคตไปด้วยความที่แบบเหมือนมีกำลังใจที่จะทำสิ่งใหม่ๆหรืออนาคตที่เขารออยู่เนี่ย มันทำให้เขามี เรียกว่ามีแรงกระตุ้นที่จะทำอะไรในอนาคตนะคะก็ยังนึกถึงอดีตอยู่นะคะยังคิดถึงอยู่นะคะ10ถ้วยก็คือมีความสุขเต็มร้อยเลยนะคะ10ถ้วยเต็ม10ไม่มีหักเลยนะคะก็อยู่ห่างกันนะคะถ้าสองไม้คือไม่ใกล้นะคะคือต่างถิ่นต่างแดนได้นะคะหรือไม่ก็มีทางสองทางให้ต้องเลือกนะคะสำหรับนี้ก็จะหมายถึง อาจจะรอคอยข้อความอยู่ก็ได้นะคะเกาะขอบหน้าต่างอยู่เลยนะคะก็ยังคิดถึงหลงไหลอยู่นะก็สลับพลังงานได้ค่ะอาจจะเป็นเขารอข้อความคุณหรือคุณรอข้อความเขาก็ได้นะคะยังคิดถึงนึกถึงอยู่นะแล้วก็ ค่อนข้างจะโหยหานะคะถ้า High Priestess นี่ก็คือจะเป็นลักษณะของหมอดูแม่ชีแล้วก็จะ เป็นคนสวยลึกลับหรือความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนไม่มีสถานะได้นะคะความหมายนั้นก็ได้นะคะก็เลยต้องเป็นสองทางให้ต้องเลือกนะคะสองไม้นะคะก็แต่สิ่งที่เขาคิดนะคะณตอนนี้ที่เห็นชัดคือคิดถึงค่ะคิดถึงแล้วก็จะมีหนึ่งถ้วยมามอบให้ค่ะหนึ่งถ้วยก็จะเป็นเรื่องของการเริ่มต้นความรักใหม่มาขอความรักใหม่ค่ะแล้วก็รอข้อความรอการติดต่ออยู่นะคะส่วนนี้ไพ่ Hierophant ขึ้นก็จะเป็นไพ่ของเนื้อคู่คู่กรรมคู่บุญคู่บารมีคู่แต่งงานคู่ที่ จดทะเบียนแล้ว อันนี้ก็อาจจะหมายถึงว่าเขา เคยแต่งงานแล้วก็ได้นะคะหรือถ้าไม่ใช่ก็คุณกับเขาเนี่ยค่ะเป็นเนื้อคู่กัน แล้วใบนี้ก็จะหมายถึงการสำนึกผิดด้วยค่ะเพราะไพ่ใบนี้คือการขอโทษนะคะ Page of Cups คือเป็นคนที่อยากเข้ามาขอโทษหรือง้อนะก็มีความสำนึกผิดอยู่นะคะแต่ว่าเขารู้นะคะว่านาทีนี้คุณอาจจะ ไม่ได้ใจดีเหมือนแต่ก่อนแล้วค่ะตั้งดาบรอไว้เลยนะเพราะว่าตอนนี้คุณต้องการความชัดเจนหรือไม่ก็คือคุณคนที่ค่อนข้างจริงจังแล้วนะคะก็ไม่รู้อดีตยังไงแต่ ปัจจุบันเป็นแบบนี้ไปแล้วนะคะก็จากหน้าใบรวมๆเป็นประมาณนี้ค่ะ